ครับผมนะฮะตอนนี้ชาว SEEDSPACE เห็นหน้าเลิฟแบบนี้นะฮะรู้แน่นอนครับว่าเราจะต้องมีแขกรับเชิญพิเศษนะฮะมาให้คุณได้ SEED กันนะฮะวันนี้เลิฟอยู่กับ ซานิ and the Missing Piece ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ปกติเห็นอยู่คนเดียววันนี้โอ้โหมาเป็นวงเลย
มาเป็นวงใช่ค่ะ
อันแนะนำตัวกันเลยดีกว่าครับ
ค่ะก็ซานินะคะเหมือนเดิมค่ะนักร้องนำค่ะ
เบียร์ครับกีตาร์ครับ
บอมตีกลองครับ
ครับกอล์ฟมือเบสครับ
นะครับเอางี้ผมแต่ละคนก็ฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดาเลยนะครับ อยู่ในวงการก็ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นมือใหม่นะครับ อันนั้นนำประวัติสักสักเล็กน้อยดีกว่าใครใครทำอะไรมาก่อนนะฮะ
เอาพี่บอมก่อนก็ได้ค่ะ
ก็ผมก็เคยเล่นกับโปเตโต้แล้วก็ปัจจุบันก็เล่นซูเปอร์ซับด้วย
อืม ครับผม นะฮะทางนี้เลยครับ
ผมก็เหมือนกันครับปัจจุบันเล่นกับซูเปอร์ซับ
แล้วก็พี่เบียร์
ก็เคยเล่นดนตรีกับบอมกับ อีกวงหนึ่ง
ตอนนั้นไปเล่นที่ญี่ปุ่น
ผมแล้วก็ไปเล่นที่ญี่ปุ่นด้วยกัน
นะฮะแล้วมารวมตัวกันได้ยังไงครับ
ก็มารวมตัวเนื่องจากว่าเราทำเพลงเพลงนี้ขึ้นมาตอนแรกตอนแรกคือเราคิดไว้ว่าคือที่จริงซานิเนี่ยมองภาพของความเป็นร็อกอะค่ะคือมองว่าเราต้องน่าจะมี band คือเอ่อเราอยากได้เป็นเป็น band เป็น band เต็มคือเป็นวงที่แบบสมบูรณ์แบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีการคุยกับโปรดิวเซอร์คุยกับ marketing ตั้งแต่ก่อนที่เราจะแบบเริ่มทำอัลบั้มนี้เริ่มทำซิงเกิลนี้ว่าเออเราอยากมีวงเขาก็เริ่มคุยคุยกันว่าเออมันน่าสนใจนะที่เราจะทำเป็น band แล้วก็แล้วก็มีเราเป็นนักร้องนำอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุยกันไปคุยกันมาก็โปรดิวเซอร์ของซานิคือพี่เจดแล้วก็พี่ซ่าก็พากันแบบพาพี่บอมเข้ามาพี่บอมเขาก็ต้องเลือกเลือกเอาเพื่อนๆที่เคยเล่นด้วยกัน เล่นแล้วคุ้นเคยกันอะไรเงี้ยเข้ามาก็เลยกลายเป็นแบบวงเดียวกัน
อืมนะครับก็เป็นที่มาที่ไปนะครับ เอางี้ดีกว่าวันนี้มาถึง SEEDSPACE ทั้งทีนะฮะอยากให้ฝากผลงานซิงเกิลใหม่ล่าสุดหรือว่ามิวสิกวิดีโออะไรก็จัดเต็มเลยครับ
ค่ะทีนี้ก็ฝากซิงเกิลนะคะเพลงวับวาวนะคะก็จะ premiere ที่แรกนะที่ SEED นะคะก็ ฝากให้ทุกคนขอกันมาเยอะๆแล้วกันนะคะแล้วสำหรับ เอ็ม วี นะคะก็น่าจะได้ดูประมาณต้นเดือนเมษาค่ะแล้วก็อัลบั้มเต็มคงจะได้ฟังกันประมาณพฤษภาคมค่ะยังไงฝากไว้ด้วยนะคะ
ครับผมนะฮะติดตามกันให้ดีแล้วกันนะครับ มั่นใจว่าเดี๋ยวถ้าสมมติว่า ซานิ and the Missing Piece ออกอะไรมาเนี่ยนะฮะชาว SEEDSPACE ก็ได้อัปเดตก่อนใครแน่นอนนะครับ วันนี้ยังไงขอบคุณมาก ๆ ทุกคนเลยนะ สวัสดีครับแล้วเดี๋ยวเจอกันนะฮะใน
ค่ะ
SEEDSPACE ครับผม